สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดพอดแคสต์ เวรกรรมทวงคืน จุดจบประยุทธ์ในเงื้อมมือธรรมนัสรอวันสูญพันธุ์เกมการเมืองห้วงสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ไม่ว่าจะเดินหน้าหรือถอยหลังก็ดูติดขัด เพราะบรรยากาศของ3ป.ไม่เหมือนเดิม และอำนาจกำลังสะดุด เขาบอกว่า3ป.ยังไงก็ไม่แตก แต่อำนาจอาจไม่เหมือนเดิม ถ้าเก็บอำนาจ3ป.จะเดินต่อต้องไว้วางใจกัน และ3พรรคการเมืองในกลุ่มนี้ต้องไปในทิศทางเดียวกัน หากพรรคใดแตกแถว การเมือง3ขาเหล่านี้สะดุดแน่นอน หลายคนสงสัยว่าการเมือง3ป.หรือการเมือง3ขาตอนนี้ การเมือง3ป.กับ3ขาแยกกันไม่ออก เพราะขาหนึ่งในทางการเมืองลุงป้อมคุมพรรคฝ่ายบริหารราชการแผ่นดิน คือลุงตู่ ฝ่ายบริหารระบบราชการและจังหวัด คือลุงป๊อก แต่3ขาถ้าจะเดินในขั้วอำนาจนี้ต่อไป ตอนนี้ใช้กลยุทธ์ในการแตกพรรค แต่ต้องจับมือกัน หากจะเดินต่อไปได้ ถ้า3ขา3พรรคนี้ไม่กลมเกลียวกัน สิ่งเหล่านั้นก็สะดุด3พรรคที่อยู่ในขั้วนี้ 1. พรรคเศรษฐกิจไทย 2. พรรคพลังประชารัฐ 3. พรรคไทยสร้างสรรค์เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปกลเกม3ขาจะเป็นกลเกมขับเคลื่อนรัฐบาล สาเหตุที่ทำให้สะดุดปัจจัยแรกคือความไม่เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันในพรรคพลังประชารัฐ เพราะฉะนั้นกลไกในพลังประชารัฐจะเป็นศึกข้างใน ลุงตู่เองก็พยายามจะเข้าไปในพลังประชารัฐเช่นเดียวกัน แต่ถูกลุงป้อมขวางไม่ให้เข้าการเดินเกมเข้าไปในพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประยุทธ์หลังจากนี้ไปตัวชี้ขาดอยู่ที่การเลือกตั้งหลักสี่ถ้าพ่ายแพ้ศึกแสดงว่ากลไกข้างในของพรรคพลังประชารัฐไม่ตอบโจทย์ในการหนุนลุงตู่ แม้ผลเลือกตั้งหลักสี่ยังไม่ออกแต่พลังประชารัฐแตกแล้วแต่ถ้าผลเลือกตั้งหลักสี่ออกมาแล้วแพ้ยิ่งเละกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐที่มีอยู่ในปัจจุบันตอนเช้ายังแน่นหนากันที่ป่ารอยต่อแต่ช่วงค่ำมีการนัดหมายกับแกนนำพรรคอื่นเป็นกรณีพิเศษอย่างน้อย4กลุ่ม หัวใจสำคัญหากต้องการให้สามขาเดินต่อไปได้พรรคเศรษฐกิจไทยต้องมีความชัดเจนว่ายังสนับสนุนลุงตู่หรือไม่เพราะสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้บางส่วนพร้อมจะจับมือกับเพื่อไทยหลังการเลือกตั้งนอกจากแยกออกไปตั้งพรรคเศรษฐกิจไทยเพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองในการปรับครม.หลังการเลือกตั้งอาจไม่จับมือกับพลังประชารัฐแต่อาจจับมือกับเพื่อไทยถ้าคุมผู้กองธรรมนัสไม่อยู่อาจจะไปแน่ในส่วนของพรรคไทยสร้างสรรค์กำลังหาทีมงานวางยุทธศาสตร์ในการรองรับขั้วอำนาจรองรับสสที่แพ้แตกจากพรรคพลังประชารัฐและดึงสสคนรุ่นใหม่จากพรรคอื่นตอนนี้รอนับถอยหลัง 4-5 เดือน การเลือกตั้งครั้งหน้าจะเดินต่อไปได้ คนที่ชี้ชะตา3คนนี้ต้องกลมเกลียวกัน ไม่เช่นนั้นสู้ไม่ชนะศึก คำถามคือ3ป.ยังรักกันดีไหม โฆษกของพรรคพลังประชารัฐที่เป็นตัวแทนของลุงป้อมโดยตรง ออกมาบอกว่าพลังประชารัฐยังเชื่อมั่นและพร้อมชูพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคและขอยืนยันความสัมพันธ์ของ3ป. Forever ว่ายังคงแน่นเหนียวเป็นหนึ่งเดียวในทุกสถานการณ์ถ้ามีกระแสออกไปว่า3ป.ไม่ forever กลุ่มต่างๆจะแตกออกไปหมดอำนาจของ3ป.3 ขาก็จะสั่นคลอนไปด้วย ธนกร วังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาพูดเช่นเดียวกันว่านายกรัฐมนตรียืนยันว่า3ป.ไม่แตกและไม่ขัดแย้งกันไม่ได้มีปัญหาใดขออย่ายุแยงบิดเบือนในสื่อหลายช่องทางความพยายามที่อยากจะบอกว่า3ป.ยังกลมเกลียวเป็นสัญญาณที่ส่งผ่านออกมาว่าในพรรคพลังประชารัฐและพรรคเศรษฐกิจไทยต้องไม่สั่นคลอนก่อนหน้านี้ลุงป้อมก็พยายามย้ำเรื่องนี้ความกลมเกลียวหรือไม่กลมเกลียวมีส่วนในการชี้ทิศทางของอำนาจได้เป็นอย่างดีดังนั้นจึงไม่แปลกที่ลุงป้อมและลุงตู่จะออกมาพูดเรื่องนี้อยู่ตลอด ลุงป้อมเองก็เคยพูดว่าตายจากกันเท่านั้นถึงจะแยกทางแล้วถ้าลุงตู่ไม่เล่นการเมืองต่อก็จะไม่เล่นเช่นกันและยืนยันว่ายังกลมเกลียว3ป.ลองชอมเพื่อให้สามารถบริหารประเทศต่อไปได้แต่ต้องเหนียวแน่นกว่านี้และการจะเดินไปข้างหน้าต้องมั่นใจได้ว่ามีคนข้างหลังคอยหนุนตอนนี้ข้างหลังก็ยังคอยหนุนแต่ต่างกันเยอะถ้าเทียบกับเมื่อปี 62 เกมการเมืองหลังจากนี้ไปในเชิงอำนาจทั้ง3ขา3พรรคจะสะดุดหรือไม่อยู่ที่ 21 คนจะเป็นตัวชี้ชะตาว่าการเมือง3ขาจะสะดุดให้รัฐบาลสั่นคลอนหรือไม่ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ